ก็ยังว่ามักก็ยังว่ามักมัก
ก็ยังว่ามักมักเก๋เท่าเก๋หน่อยยัง
ยาหัวซ่า คบกันมือแรกแดกมามา
แตกมามา
เก๋เท่าเขาพากินเอ็มเค
เอ็มเค จบเลยจบเลย
จบเลย
มาพี่ฟังหนึ่งสัวพี่ฟังหนึ่ง สวัสดีค่ะดิฉันเจไฟนะคะหัวหน้าผู้นำทีมงานมาประกวดมือนี้ในสารพันดิฉันมี
ค่ะ
ทีมงานดิฉันซื้อว่าเสียงกระทะทองอย่างก่อฮือสัว
กระทะทองแดง
เออ มือนี้นะคะพวกเขามาเต็มเปรียมเต็มรอยมาตั้งใจแข่งสารพันเพื่อหมู่บ้านของเฮาพวกเขาชาวจังหวัดขอนแก่นขอนำเสนอบทกลอนหลายๆบทก่อนเด้อ
เอา เอา
จ้า อันหัวหน้าขา
อย่างคะ
อันเหตุจังใดเฮาเสียงเฮาบ่ดีมันจังสิไปสู่
ไว้ตั้งแต่ครู่บาอาจารย์สมัยตะกี้เพิ่นมีเคล็ดลับอยู่ตัวสู
เพื่อนว่าจังใด
เอียงล่ะ
สูไปทั้งพุ่นหันหน้าไปทั้งพุ่นกูชีบายยกอ่อย่อคู่อ่ะถือไปกูน้ำเนี่ย
โอ้ไปทางพุ่นไปทางพุ่น ไหวยกอ่อย่อคู่เอาถือมาสนะ
หันไปทั้งพุ่นหันไปทั้งพุ่น
ก็จะไปน้ำกัน
หันไปทาง
เขามีน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ว่าเตี๋ย
ไม่หยังล่ะไม่หยังล่ะ
อยู่ตัว
โอ้ยมีน้ำมนต์วาสัน
หยัง
นี่ละเฮ้ยมึงถามมึงกูสิสนะ
มึงอย่าหันมาดิมันว้าวดิ
อย่าหันไป
เฮาสิสนะแน่นอนเลย
เขาต้องได้ทีหนึ่งมือนี่
โอ้ยจะเป็นมึงอันเดี๋ยวให้กูถามก่อนเนี่ย
อย่าหันมาอย่าหันมา
ให้ให้ให้กูถามมึงเนี่ย
ไม่หยัง
มึงคือเก่ากว่าหมูแท้สนะ
เพิ่งมาสดใสยังมาพี่น้องเอ้ย
ให้กูเดี๋ยวให้กูทำเนี่ยมึงท่าแป้งเข่าหนาอยู่บ่จัดนิดเราเนี่ย
มันบอกเขาแล้วนะ
กูว่ามันบอกคือแข่งสารพันเด้นี่ สูเคยเห็นละครลิงแต่กี่บ่ โอ้ยหาขวมึง
มาแล้วจ้า
เออมาแล้วบ่
ไม่หยังล่ะ
นี่คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากเมืองทิพย์
โอ้ยจากเมืองทิพย์
เออผู้ใดกินกับเสียงใสเสียงคลอง
เสียงใสเสียงคอ
กินแท้
มึงสิบอกน้ำหาพอมึงตี
เอา
มาพี่มา กูจะให้ซิมนี่คือน้ำมนต์เด้อผู้ใดกินแล้วเสียงหวานคือฉันเลยนะ
เอาเสียงหวานจังสี่เลยบ่
เอาเทเสียงมากันนะ
<coughs> อะโลอะโลเทสเทส
เออเดี๋ยวลองชิมน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้
เอามันกินได้อีหลีบ่
กินได้
มันคือมาแหดเถอะล่ะ
ไม่หยังล่ะ
กูย่าน
ประเทศอยากให้เขากิน
ใส่เบิ้งกันนะเสียง
ว่าเป็นแต่กินเจ้า
โอ้ย จะเป็นแม่มึงหยังดอก
อัน เดี๋ยวเดี๋ยว
ขันมาขึ้นมากกับถอดแว่นตาบักปอบเมืองโอ้ยปอบเมือง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัน อันนี้มันคือว่ามีในบท
บอมีในบทกูนี่ละคิดเมื่อกี้นี่ไปพุ่นเสียงดีแล้วพานไปพุ่นทั้งพุ่น
โอ้ย
มาพี่มาหนู
หาขว
เมียน มันมาเมียนน้ำอีหยังพอตีได้ไปกินเล่นกินหัว
มากินมากิน อีฮานี่
เออ
เออ
เอา
คือความหมายนี่เขาไม่ต้องกินเขาเสียงดีกับเสียงดีไป
เป็นหยัง
เป็นหยัง
เลยเสียงบ่ดีก็บ่ต้องเสียงดีอีหยังบ่ต้องกิน
มึงมานี่ อยู่เสือ
มึงต้องกิน
เออ
ๆอยู่เฉยๆ
มึงเห็นบอกผู้กำกับเขาเขียนบทบิกกี้แครี่เขาเขียนมาแล้วบทบาทต้องสมบทบาท
อ่ะ
บดกูมันบ่ได้กินเงี้ยวกินขี่มึง
กิน
มึงต้องกิน
เข้าใจบ่
อันนี้บยันเยาบยันขี่อันนี้คือน้ำมนต์จากเมืองทิพย์ หนึ่งสองสาม
สาธุเด้อปู่เอ้ย
สามสองหนึ่งกลืบ
ใส่ร่องเสียงมันกันนะ
ไหนดูดู
ลองเสียงเบิ้งลองเสียงเบิ้ง
เออ ฮัลโหลเออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอีกขนาด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอีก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 บ่
มันประทันพ่อบอก
เอาอีก
ฮะเอาอีกบ่เสียงมันพันพ่อบ่เรื่องไหน
อ่าน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง อ่าฉันก็ว่าฉันเหมือนอยู่นะ
เอาขึ้นเป็นสั้น
แมนบ่
อืมใช่อยู่
เออเริ่มหรือยังคะ
ใช่อยู่เนาะ
เลื่อนแล้ว
ไปค่ะเร็วๆค่ะ
โอ้ยมาค่ะมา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 
ท่านต่อไปค่ะ
ฉันต้องกินที่พอกิน
เออมันคือละครลิงเหยียบค่ะนี่
ฮะ
เขาแต่งไงใส่แท็กซี่เนาะ
เราบอกงามคือฉัน ฉันแต่ว่าฉันงามบ่ฉันแม่สัว
กูว่าได้เบาเล่น
เออเอาหนึ่ง
มันคืออีหลี
คือ
บรรลุบรรลุแปลงก้อนขึ้นเวทีแปลง
ยาหัว
เอ้ย
วัดพระเขานา
กูว่ามันซุ่มอยู่หนาซุ่มอยู่หาแยกเว้ย อันหนึ่งต่างชาม
เออ
มันเป็นยังไงอ่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นยังสั้น
ไอ้ยานี่คือข้อมูล
ฮะ
เสียงใส
เสียงกระมวลแต่
เอาไม่ก็ดับเป็นไหนก่อน
ก็เป็นยังสั้น
เดี๋ยวกูลองเก็บปัญหามันเศร้า
เอาอีก
ไม่อยากก็ อ๋อ
เอา
เศร้าไป
เศร้าแล้ว
เออเอาไม่ขนาด ไปพร้อมละไปบานยา
พร้อมแล้ว
มามานั่งบานี่
มาบัดนี้กวานเสียไปหน้ามาหลัง
ใหญ่มองเก้าใหญ่มองเก้า
อันนี้เอาไปเก็บเนี่ยกูบ่กิน
ยาย
ของอีอันนี้
เอา
กูเสียงดีอยู่แล้ว
อีนาตีมึงมานั่งทางพี่ มันบ่เขาล็อกเขาสอบมาอีห่ามึง
ทั้งบทสดใส
นั่งลง
มึงเบามึงกับเบาใส่ไม่เนี่ยเว้ย
เออ
โอ้ย
เอา
เอามึงก็ทรงมีอารมณ์แท้
ปวดขาปวดแข้งเขาก็ต้องข้างโอดข้างโอยเป็นธรรมดา
เอา
ก่อนอื่นคณะสารพัน
ค่ะ
เจไฟเสียงกระทะท่องแดงกสิได้ขอไหวอ่อย่อคู่สกอน
ค่ะ
นะโม ตัสสะภะคะวะ
ไม่หยังล่ะ
โต
ไม่คือทรงคือหมอทำแต่ละบัด
ห่วย
ไม่หยังล่ะตู
แม่นบ่ล่ะ
อะระหะโ
ฟังเบิ่งก่อน
ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อน
ต หกโตเจ็ดโตแปดโต
ว้าวคือเสียหลายโตแท้
โอ้
เอ้ยเอามาซ้ำนี่แหละมันจังสีคู่กัน
เอา
มันเป็นสูตรของทางร้าน
อ๋อแล้ววัดตีร้านใดอ่ะ
เออ สังฆพันธ์
โอ้ยซุ่มหานี่เว้าไปตำป้าตำดงเอามันดีๆตั้งใจหลวงปู่หลวงพ่อกำลังรับชมรับฟังอยู่หนานี่บ่นี่
เอาตั้งใจเด้อ
เฮาต้องคว้าล้างมันการประกวดสารพันยาจังหวัดขอนแก่น
จ้า จ้า
ค่ะพร้อมปะคะ
จ้า
พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
เออ
จ้า
กับนมัสการหลวงปวง
อ้าว
หลวงปู่
หลวงปู่
โอ้ยอีฮา
หลวงปวงกับมึง
โอ้ย สารพันบ้านหนองฮีมามือนี้
มาสิ
มาสี่คน สารพันบ้านน้องฮี
มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน คนที่หนึ่งชื่อสมปอง คนที่สองชื่อสมศรี คนที่สามชื่อจำปี
มันชื่อลิง มาเมื่อนี้สี่กับหลวงตามา เมื่อนี้สี่กับหลวงตา
ลบกูกับจิโร่
โอ๊ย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 
เอา
เฮ้ยแกงกระเทยหน่อยมาแล้วค่ะหนีแล้วแล้ว
เจเด็กน้อยเจเด็กน้อย
มึงไปเป็นกูมักปานนั่นสิเฮ้อ
เกน้อยมันจะใส่
เกหน่อยเกหน่อย
เดี๋ยวตีปีต่อปออยู่เฮ้ยเว้ย
ซุ่มหัวปู
มาหนาคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตะบักอันนึงน่ะนะ
จังวาอยู่
จังมาตัว
อีนึงกะนาหวานหวานดิ
พูดน่ะ
แต่ว่าบักนึงนี่เห็นแต่เสือปะ
เฮ้ยเขาคือเคียมแต่สู
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรามาจากคณะซีแกมเสียงใสครับ วันนี้จะมาร้อง
สีแกมเสียงไหลพะนะ
ใสใส
เสียงใสจ้า
อย่างก่อ
เสียงใส
กระสร้าง
ใส่หยังล่ะทิว
ไปไป บ่เมื่ออาชีพเมื่อหยัง
เอาเงียบเงียบนั่นเลื่อมบดเลื่อมบด
มามามาสอบต่อเอาเฮ็ดต่อ
ให้กูห้องคืนนี้ก็ได้
เรื่องบทอีหลีสับมึง
หนึ่งสองสาม
อยากหัวกัน อยากหัวกัน
โอ้ยเยี่ยมแน่ซุปกระเทยเอา
เอาคือถือเกหน่อยได้ปะ
โย่ พวกขน้อยขอก้าวขาน
ส่งเสียงหวานผ่านกลอนนี้ รวมบรรเลงกับเสียงดนตรี เป็นเพลงนี้เพื่อแฟนฟัง เป็นเพลงนี้เพื่อทุกทาง จากใจชาวโตเกียว ใจหนึ่งเดียวให้ลื่นเลิ
โตเกียว
สร้างสรรค์เพื่อความบันเทิง ให้ท่านเบิ่งจงสุขใจ
เราตั้งใจนำเสนอ ขอ
ท่านจงสุขี
กับเพลงนี้ที่มอบไป
คนร้องไม่ใช่ใคร พระเอกในใจ
ของทุกท่าน
พระเอกในใจ
ของแฟนแฟน
มา
เอาสุดๆให้ผู้ประกวดทั้งสองทีมนะครับ ผมประกวดแล้วแล้วเด้อพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อีพีพี่ก่อนนามา
ยัง
คือบ้านได้ลองบ้านได้ล่ำอย่างอยู่
เดี๋ยวเด้อเป็นยังคือเป็นกินแงดแงดเถอะ
อหยัง
แงดผู้ใด
กูหัวแต่กินมากบางหันนี่ละอันเงียบนั่น
แงดหยัง
แงด
กินลูกสิ้น
เอาบัดนี้ผลตัดสินอยู่ในมือแล้วนะคะ
ทีมสัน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 
พวกฉันชนะอาคล้องแชมป์มาสิบปี
เออ
กรรมการอีวันตึงมึงตัดสินดีเด้อไป
ไม่ตามปากมัน
ผู้ประกวดจะไหนมาเป็นตะตอดปวดแท้อ้าวผลประกวดอยู่ในมือผมแล้ว ทีมที่ชนะก็คือ ทีม
สู้มือเลยสู้มือเลยสู้มือกัน
ซีแกมเสียงใส
เย้
วาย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 วา
วายซุปกะเทยเถ่า
เออเอา
ซุปกะเทยเถ่า
มึงอย่ามาถาลึงนะ
สูกับสิเท่าคือกูนี่แหละจะหน่อยเนี่ย
เดี๋ยวมันส่งผมกวนพอพี่หลอกมา
แมน
เฮ้ย
แมน
แมนเดี๋ยว
ซุปแลนไม่อ้อมบ้าน
เอา
เอาเลยเอาเลย
เอา
ซุปแลนไม่อ้อมบ้าน
เอออย่ามามองหน้าเด้อเจ๊
กูเถียงดอกกูเถียงดอก
เดี๋ยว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 
ให้เด็กน้อยชนะโลดไปโลดเพราะว่าเขาให้โอกาสเด็กน้อย
เฮ้ย
ตัวอ่อนคอให้สู้ซื้อ
กระเบื้องในทีมเจ้าของเฮ็ดยางบูกินฮอนเงี้ยวตุสุติสีอยู่ซุ่มเถา
ๆเนี่ย
ให้เด็กน้อยเขาได้เกิดนี่
เอานั่งลงหลวงปู่มาหลวงปู่มาหลวงปู่มา
กราบนมัสการครับหลวงพ่อ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แมนผู้ปกครองผู้ประกวดตัวนี้บ่แมนพระ
เอาตีห้ามึงเอ้ย
กระจักแล้วกูก็เห็นเหลืองเออเนาะ
ยา ย
ใครใครมาเถียงเอารางวัล
คอยละตื่น
อะไร
ใครมาเถียงเอารางวัล
ไม่มีใครเถียงค่ะ
อีเจ๊ไฝค่ะ
อันนี้ผู้ปกครองเหรอ
เสียงคือขี่นี่ก็กล้าเอารางวัลจังไหนใช่ไหมหนู
ใช่จ้ะ
ดีอันดับหนึ่งค่ะยูพี่
ใช่
เอาแอปเปิลสิแซมเปิล
โอ้ยหาขวด
เปิ้ลพนา
นี่อย่างแอปเปิล
จำเนื้อไม่ได้แล้วอ่ะคุณยาย
โอ้ยนี่ละที่หนึ่งของเป็นจังสี่ละที่สองหยุด
เอา
เฮ้ย
มีความภาคภูมิใจ
แน่นอนค่ะ
อันนี้มางานอย่างนี่
มางานเนี่ยรับถวย
ที่นึกว่ามางานเมียผู้ว่า
วาย
จะไปให้ผมทักแน่
เอากระยานผสมหนาเพิ่น
อีแม่ป้อนยังให้กินแต่เด็กหน่อยน่ะนะมันใหญ่ครั้งนี้
เคยเคยเบิ่งอนุบาลเด็กขวงบ่มันไปกินเห็ดเขา
แม่เอาเสาโบดปอน
อันเจ้ไฟอย่าว่าจังสันจังสี่เถอะ
เออ
อันผู้ใหญ่เนี่ยมันถือสองคนเด้
โอ้ยก็กินกาแฟในตาที่ล่ะ
เอาจังสี่ซะ เห็นว่าคัดแย่งกันลองบทเดียวกันในฟังเนี่ยสันจะตัดสินไหมเอาก่อนเดียวกันนี่ละสารพันยังค่อยนี่ละ
ได้ได้ ร่วมกันมาลูก เอาให้ฟังนี่คืนก้อนโลด ด้วยความรักความสามัคคีพวกเราชาวจังหวัดขอนแก่นร่วมกันมือนี้ไพ่สิแพ้ชนะก็ต้องร่วมกันเนาะ
จ้า
เป็นหนึ่งเดียว มาสารพันยังคอย
ว่าแกนี่เป็นยังคือเป็นเงียบ
มี มันนี่เราตัวละครแต่ละคนพันนี้
โอ้ยคุณครูมารอแถวโอ้ยคุณครูสวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย
บ่เป็นหยังพี่น้อง ถึงไผสีแพ้ถึงไผสีชนะ
สวย
กับบ่เป็นหยังเพราะพวกเรามีความสามัคคี ชาวโตเกียวมิวสิกขอให้ทุกคนสามัคคีกันกับผลงานเพลงสารพันยังคอย โอ๊ยมาพี่มาอยู่แกงเรากันละอีห่ามึง
สวยๆ
มาพี่ค่ะลูก
คอยย่าน
เอ้ยย่านกูไหลอีห่านี่ก็ได้
พวกขน้อยขอกล่าวขานส่งเสียงหวานผ่านกลอนนี้ รวมบรรเลงกับเสียงดนตรีเป็นเพลงนี้เพื่อแฟนฟังเป็นเพลงนี้เพื่อทุกท่าน จากใจชาวโตเกียวใจหนึ่งเดียวให้เรื่นเริงสร้างสรรค์เพื่อความบันเทิงให้ท่านเบิ่งจงสุขใจ เราตั้งใจ นำเสนอ ขอท่านจงสุขีกับเพลงนี้ที่มอบไป คนร้องไม่ใช่ใครพระเอกในใจ ของทุกท่านพระเอกในใจ ของแฟน
ขอบคุณผู้ดูแลผู้กำกับ ครูเบกกี้แครีและทีมงานครับ เรียบเรียงเป็นเสียงเพลงกล่อมบรรเลงข้ามภูผา ลอยไป หาการดาคนทิ้งนามาอยู่กรุงลืมบ้านทุ่งบอกข่าวข่าวทิมผู้บ่าวให้รอคอยท่า อายอื่นหาสาวสารพาน ไปแบบจวดๆจ้า
สารพัดบ้านนอกนี้มาวันนี้มาสี่คนสารพัดบ้านนอกนี้มาวันนี้มาสี่คนมาวันนี้มาสี่คน
เจ้าลืมแล้วบอกคำแหงมือเฮาแข่งห้องสารพานเฮาสองห้องนำกัน สารพันจนได้ที่หนึ่งสองเฮาจึงได้เริ่มหากัน ไม่นานเจ้าก็ลาจากบ้านนาสู่เมืองฟ้า คำหากเคยเบากันพันสะดุดสุดเศร้าใจ เคยสัญญาไว้สิฮักกันให้มันแก้นเอิดมาเป็นสู่มือใจเอ้ยต่างถนอมเมื่อไปซ้อมห้องแข่งสารพันสองเขายังคุยกันชื่อฮักแพงก็เพ่มา ทำเมื่อแรงบางเอาชวนกันไปเล่นบัดหาดท้องก่อนเอาไว้จนไทยบ้านต่างอิจฉาเห็นหน้าอายก็เห็นอุ่นอยู่เคียงสองยามหอมองตากันก็สื่อถึงหัวใจได้
มาลาดวงดอกไม้ มาลาดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา
มือนี้อยู่ใส่นอได้ยินบ่ อายเอินหา มือถือติดต่อบ่ได้ผ่านเฟซไลน์ก็บ่อ่อนมา หูบ่ผู้สาวนา อายเอินหา อยู่บ่อนบ่อน บ่อนงามอ่อนจงเห็นใจ โอ้ยน้องแป้นอายสารพัดไก่มือแข้งเจ้ายังเงียบอยู่พุ่นคุงกวงบ่เตาหา ฝากเสียงเพลงลอยไปถึงคนลืมบ้าน หากแนนนงครานได้ฟังขอจงรู้ว่า อายคนที่รอ เบื้องฝันรอคำสัญญา กี่วันเวลา หักนี้อายมีเพียงเธอ คำพญาซึ่งสารพันเจ้าบ่เจอหรือว่ามีไม่เลวคนนั้นที่สื่อแฟนหรือยังแน่นหักแกนแม่คนดีตอบกันมาแน่ตี สารพัน ยังคอยเห็นน้อง
และนี่คือปิดเทอมใหญ่หัวใจเบิกบาน
สำหรับอีพีนี้
ครับผม
ป้า